ดัชนี ดัชนี ชายไล ดัชนีชายไล ดัชนีชายไล ดัชนี ชายไล ขอบคุณครับ
แม่หัวหน้า
ขอบคุณครับ
คนอะไรก็รู้หลายหมื่นเหลือเกิน
แม่
หน้าตาเหมือนใคร
สุร
กังวานไพลูกเพชร
ครับผม
แต่เสียงร้องเหมือนสุรพล
สุรพล โอ้โห
คนหลายเหมือนนะฮะตอนนี้บอกเลยบอกว่าท่านที่ชมอยู่ทางบ้าน
ครับผม
ถามว่าถ้าจะมาที่ตลาดไดมอนด์ดอนโคเนี่ยทันไหมทันนะครับ
ฮะ ครับผม ทันครับ
แถวนี้ไม่ตกนะ
ฮะ
แต่ว่าในนี้บอกว่าบางบัวทองตกหนักมากเลยขอบคุณคุณใหม่สมรักด้วยบอกตอนนี้ระบบเสียงเข้าที่แล้วขอบคุณมากเลยครับ
โอ้โห ครับผม ขอบคุณมากครับก็ส่งข่าวฝากกันด้วยนะครับว่าระบบทางด้านหน้าเวทีแสงสีเสียงเป็นยังไง
ครบครันเลยทีเดียว
ครับผมสภาพ
นะครับเข้ามาแล้วถ้ามาที่นี่แล้วถามว่ากลัวเปียกฝนไม่ต้องกลัวนะครับเรามีโดมนะฮะเรามีโดม
เรามีโดม นะครับ
นะฮะ
ก็ ท่านใดอยากจะดื่มอยากจะทานก็ตามอัธยาศัย
อาหารการกินงานปิ้งย่างครั้งที่หนึ่ง
ครั้งที่หนึ่งนะครับที่ตลาดไดมอนด์ของเราแห่งนี้เป็นตลาดสดเป็นตลาด ทุกสิ่งทุกอย่างเขาเรียกว่าเสร็จสรรพครบครัน
ครบครัน
ที่นี่ที่เดียว
ที่นี่ที่เดียว
ครับผมอาหารสดอาหารแห้งเสื้อผ้าอาภรณ์โดย พ่อค้าแม่ขาย
มีทุกล็อกมีทุกบูธ
ครับผมบริหารงานโดยท่าน จ่าแด
ครับผมจะแดงกองถมเรานี่แหละนะผู้บริหารครับผม
งคลองถมแล้วก็ ซอติ ครับผมผู้บริหารใจดีที่มอบความไว้วางใจให้เราวันนี้ที่
แนะนำใครยังไม่ได้กินไปกินซะก่อนนะ
ครับผม
ก๋วยเตี๋ยวหลอด
โอ
ลุยส้วน
พี่คมไปกินมายัง
คนเดียวสองกล่องไปแล้ว
โอเคครับผมเอาอย่างนี้ดีกว่าครับพี่คมเนาะ
ครับ
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา นะฮะ